ให้เบียร์จ๋าฉันมาและจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีพลพรรคมิตรรักเบียร์จ๋าทั้งหลายนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เบียร์จ๋าทีวีและ น้องฝ้ายคนดีคนเดิมค่ะ วันนี้นะคะ เรามีเมนูหนึ่งที่คิดว่าส่วนตัวเราก็ไม่ได้ถนัดมากนักหรอกแต่ว่าหม้อไฟฟ้าอันนี้เนี่ยมันมีกระทะในรูปแบบนี้มาให้ด้วย ก็เลยจะเป็นการเสียดายมากๆถ้า ไม่ได้ทำ วันนี้เราจะมาทำทาโกยากิค่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเพราะว่า เป็นมื้อเย็นพอดีนะหิว แต่ว่า ทาโกยากิสูตรนี้นะคะ เป็นสูตรที่เขาจะไม่ได้ใช้กะหล่ำปีค่ะ เพราะเจ้าของสูตรเขาบอกว่าถ้าใช้กะหล่ำปีมันจะเหมือนโอโคโนมิยากิเกินไป เขาก็จะใช้เป็นต้นหอมญี่ปุ่นกับเทนกัตสึ เทนกัตสึคือ ไอ้ที่มันเป็นแป้ง เศษแป้งทอดจากเทมปุระ เงียบเงียบเงียบ โอ้ยร้อนเหมือนกัน เราจะลงแป้งอันนี้ก่อนเพราะว่า มันใส่เหยือกไม่หมดนะแล้วก็ เสียดาย ฉัน มาดูกันค่ะว่าเหยือกเบียร์จะมีประโยชน์หรือไม่ เดี๋ยวมันจะเป็นรูปเป็นร่างเองใช่ไหม ใช่ใช่เขาบอกมา ขิงนี่คือแบบว่าแทบจะโปรยๆนะคะแต่ว่า คนที่ ชอบมากก็แล้วแต่เลย อย่างเช่นน้องฝ้ายเป็นต้น ทาโกะหลุมละอัน หลุมมันอยู่ตรงไหนมั่งวะ เปิดไฟแรงๆ อยากถ่ายอวดชาวโซเชียลจังเลย เราไม่รู้ตำแหน่งเลยอะว่า หลุมอยู่ไหนอะ ยากว่ะไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วเนี่ย มันก็มี ส่วนที่แบบ แค่มันต้องแบบ ปาดไปให้ลึกถึง ก้นเนื้อมันอะ อะไรแบบนี้น่ะ เหมือนแค่ขนมครกอะ มันต้องแบบ ทิ้งให้สุกประมาณนึงอะแล้วมันก็จะร่อนตูดออกมาเอง ถ้ามันได้ที่มันก็จะหมุนกลับได้เว้ย เนี่ย ดูเป็นรูปเป็นร่างแล้วเว้ย ดีใจที่สุด Cheers Highball จะกินแล้วนะคะ ลดไฟลงดีกว่า หิว ฉันรอไม่ไหวอีกแล้ว โอสการ์เซมาเดส จัน แค่นี้ก็อิ่มแล้วอะท้องกินได้แค่6ลูกเท่านั้นแหละ เหตุผลที่ทำไมเราถึงไม่ชอบ อาหารชนิดแป้งเพราะว่ามันอิ่มเร็วนะ ขอถ่ายโชเชียลก่อน มันต้องอร่อยแน่ๆเลยอะ กลัวร้อนอะ <laughs> กลัวร้อนอะ ร้อนชัวร์เลย อร่อยอร่อยโอ้ โอ้โหว้าว อร่อย ผ่านค่ะแต่ว่าทำไงให้มันหายร้อนอ่ะ อร่อยนะอร่อยเหมือนนั่งกินที่ร้านอะแต่ว่า มันเป็นอาหารที่ ไม่ถูกโฉลกเลยเพราะว่าแป้งแม่งเต็มปากเต็มคำเหลือเกิน Cheers Cheers จานที่สองสำหรับทาโกยากิ ไหนๆเราก็แกะอันนี้แล้วเราต้องกินให้หมด ไม่ได้คนมานี่นะ อิทาดาคิมัส หวังว่าจะไม่ร้อน ทาโกยากิอ่ะชื่อเมนูนะคะทาโกะมันก็คือมาจากปลาหมึกอยู่แล้วเพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ย มันไม่ได้ตายตัวแค่ปลาหมึกอย่างเดียวมันยังสามารถใส่อย่างอื่นลงไปได้ด้วยอย่างเช่นแบบ ไส้กรอกหรือจะเป็นเบคอนหรือจะเป็นเมนไตโกะหรือมีส่วนผสมอย่างอื่นก็คือสามารถใส่ลงไปได้ คลิปนี้เราจะตัดสินใจว่าจะไม่ถ่ายครัวเบียร์จ๋าเพราะว่า หนึ่งคือ มันเป็นเมนูที่ อร่อยแหละแต่ว่า ไม่ใช่ ตรงตามสไตล์กับแกล้มที่ เราชื่นชอบมากสักเท่าไหร่ เพราะว่ามันอิ่ม ลากันไปก่อนด้วย ไฮบอลแก้วนี้ ครอบครัวตัวจอในวันนี้ขอเสนอ พี่จุ๋มน้องจ๋อม ดูจ๋อมดิ ดูจ๋อมมันติดจุ๋มอะ ดูมันนอน นี่คือคนขี้อ้อนนะ พี่จุ๋มเรียกหนูหน่อย เซ็ง ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของเบียร์จ๋าสามารถกดกระดิ่งแล้วก็กด Subscribe รอได้เลยนะคะ จ๋อม